ยอหัตถา กราบบูชา ผู้มุนจลี ยอ หัตถา กราบบูชา ผู้มุนจลี
สวัสดีค่ะนาคาพารวยนะคะ เดี๋ยวพบกับแนวทางหุ้นไทยนะคะ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง เดือนสี่ หกสาม นะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตย้อนผลงานตัวเองเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้นะคะหุ้น หุ้นไทยเราลงเป็นคลิปแรกนะคะ ลองมาดูผลงานดูนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ผลงานนะคะ หุ้นไทยตลาดเช้านะคะ ออก ห้าห้าสอง แปดแปดนะคะ ตรงนี้นะคะเข้าเด่นห้านะคะ ถ้าเป็นแนวเลขไล่นะคะจะได้สองนะคะ ตรงนี้ออกสองห้านะคะ แต่แนวเลขไล่ตรงนี้นะคะไปไม่ถึงเนาะ ต่อไปนะคะเป็นหุ้นไทยช่องเก้าเช้านะคะ เราเจาะหกเจ็ดแปดนะคะ ผลงานสองสามเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะหากใครไล่ศูนย์นะคะ จะได้ตรงศูนย์หนึ่งไปด้วยนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ ตัวเด่นเราไม่ได้เข้าเลยนะคะ ต่อไปนะคะดูหุ้นไทยเที่ยงนะคะ ผลออก สี่สี่หกเก้าสี่ นะคะ ตรงนี้นะคะไม่เข้าเลยนะคะ ตัวเด่นนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะ จะมาเข้า ตรงนี้ก็ไม่เข้านะคะ ตรงนี้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาดูเข้าตรงเจาะรวมมิตรนะคะ ตัวเด่นเราให้ สี่หกหนึ่ง นะคะ เจาะเน้น สี่ห้าหกเจ็ด กับ หนึ่งสอง นะคะ ตรงนี้นะคะเราได้ไล่เลขสี่นะคะ ได้ตัว สี่หก นะคะ ถ้าใครไล่เลขสี่แล้วก็ถ้าใครไล่ลงมาอีกก็จะได้เป็น เก้าสี่สี่เก้า ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ยังไงก็ ดีใจกับคนที่ใช้สติในการดูเลขนะคะ ก็มีทั้งถูกมั่งไม่ถูกมั่งนะคะ เพราะว่าวันนี้อันนี้เป็นคลิปแรกนะคะ เดี๋ยวลองไปดูนะคะ ประจำวันพุธ ที่ ยี่สิบสอง เดือนสี่นะคะ ว่าจะมาเป็นแนวเลขไหนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะหาให้แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค เจอแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ หุ้นไทยตลาดเช้าประจำวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ นาคาพารวยนะคะ เจาะได้นะคะ มี เก้า มี ศูนย์ มี หนึ่ง นะคะ เจาะเน้น เก้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า นะคะ อย่าลืมมองตัวกัน สาม ตัวตรง แนวเลขไล่นะคะ ต่อไปนะคะ หุ้นไทยช่องเก้านะคะ เจาะเด่นได้ สาม ได้ สี่ ได้ ห้า นะคะ เจาะ สาม สี่ สาม ห้า แล้วก็ สี่ ห้า นะ คะอย่าลืมมองตัวกันสามตัวตรงแนวเลขไล่นะคะ ต่อไปหุ้นไทยเที่ยงเราเจาะได้สามได้สี่ได้ห้านะคะ เจาะสาม สี่ สาม ห้า สี่ ห้านะคะ ยังไงก็มองตัวกันนะคะสามตัวตรงแนวเลขไล่ด้วยนะคะ ต่อไปเจาะเด่นรวมมิตรนะคะสาม สามหุ้นไทยนะคะ ก็จะได้เก้าได้สามได้สี่นะคะ เจาะเก้า ศูนย์ สาม สี่ สี่ ห้านะคะ อย่าลืมมองตัวกันตัวเลขเบิ้ลแนวเลขไล่นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ปังๆกับหุ้นไทยด้วยตอนเช้าด้วยนะคะ ขอกำลังใจให้กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นแนวทางให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ